สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของการเงินการงานความรักของชาวราศีธนู ในไทม์ไลน์ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง Channel จารย์ปัชดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 นะคะ ที่คอมเมนต์ปัดจะมีแปะลิงก์วิดีโอคำแนะนำในเรื่องของการจองคิวดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้เลย หรือใครที่มีคำถามและข้อสงสัยในเรื่องของการดูดวง เราสามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ช่องปัดดูได้ทางลัคนาราศีแล้วก็เดือนเกิดค่ะ เน้นไปที่ราศีก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ลัคนาเปรียบเทียบเพิ่มเติม สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีธนู พลังงานไพ่ขึ้นเป็นอะไรเอ่ย คิงถือดาบค่ะ คิงถือดาบแปลว่า นิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลา ตอนนี้เวลานี้ชาวราศีธนูกำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ไหม กำลังนิ่งเงียบกับใครอยู่หรือเปล่า กำลังเก็บทรงเก็บอาการไหม ตกงานไหม มีปัญหาสุขภาพไหม หรือว่าขัดแย้งกับใครในการทำงานหรือเปล่า ความเป็นคิงถือดาบนะปัดเน้นว่าอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าขัดแย้ง อย่าอีโก้สูงนะอย่ายอมหักไม่ยอมงอนะ อันนี้ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ใบแรกที่ออกแนวจะออกมาเตือนชาวราศีธนูนิดนึง คือความเป็นธนูเนี่ยเรามีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนชะตาใช่ไหม ดาวพฤหัสเนี่ยส่งเสริมชาวราศีธนูนะ ให้เรามีคู่มีแฟนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเรื่องของเงินดีงานดี แต่ถ้าตัวเราเนี่ยผิดศีลธรรม ตัวเราเนี่ยไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใคร บางทีเราก็ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรในไทม์ไลน์นี้ได้ใช่ไหมมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราขัดโชคขัดลาภกับตัวเองได้ถูกต้องไหมเอ่ยนะคะงั้นชาวราศีธนูที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้อย่างที่ปัดบอกไปค่ะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าขัดแย้ง อย่าอีโก้สูงนะคะอย่ายอมหักไม่ยอมงอนะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่10ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีธนูนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของไฮโลแฟนต์ค่ะชอบอ่ะ ไพ่พระก็มาเลยเมื่อกี้พูดถึงดาวพฤหัสใช่ปะ ดาวพฤหัสก็มาเลยจ้ะนะคะไพ่พระคือศีลสมาธิปัญญาความถูกต้อง แต้มบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีการเลิกลาก็อาจจะมาจากศีลสมาธิปัญญาเราไม่เสมือนกัน มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขัดกรองก็ได้ นะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของหนึ่งคทาค่ะ คุณน่าจะมีโอกาสได้ รับเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คุณได้งานผู้หลักผู้ใหญ่ ให้โอกาสหน้าที่การงานคุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณตกงานหรือมีปัญหาในการงานคุณไปปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรึกษานะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคุณจะได้รับโอกาสหรือได้รับการ ได้รับงานนะคะ สมเป็นราศีที่ดวงดีจริงๆเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยแม่เปิดไพ่ให้ดูหน้าคลิปนะ สมเป็นราศีที่ดวงดีจริงๆเลยอะหนึ่งคทาขึ้นหนึ่งถ้วยเป็นอะไรที่ขึ้นยากมากเลยนะแม่นะและอยู่ในพลังงานของไฮโลแฟนด้วยปะถือว่า ทำลายนี้การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ น่าจะมาจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแต้มบุญของชาวราศีธนูจริงๆชาวราศีธนูที่นะคะแต้มบุญดีนะจะสมหวังสมความปรารถนานะคะไพ่เป็นไพ่ของเก้าดาบเก้าดาบเครียด นะคะคิดมากกังวลใจ แล้วก็แฮงแมน เหมือนโชคชะตาเนี่ยเหมือนโชคชะตาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาน่ะนำพาให้ชาวราศีธนูอ่ะให้ต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมต้องอยู่ในพลังงานของศีลธรรมอันถูกต้อง แต่ตัวเราเป็นยังไงสับสนและซับซ้อนกับตัวเองหรือเปล่าสับสนและซับซ้อนกับตัวเองหรือเปล่า มีความแบบไปต่อพอทีคิดมากกังวลใจ อันนี้ถ้าเกิดใครแบบว่า พื้นดวงนะปัดว่ามีโอกาสที่จะมีคนที่สอบได้สอบติดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ไหว้พระขอพรประสบความสำเร็จ พอได้แล้วก็ไม่ต้องไปแบบกังวลใจนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะหรือบางคนอาจจะกังวลใจแล้วก็แปลว่าได้ไม่ได้ บางคนไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ยังเครียดเรื่องเก่าๆอยู่เลย <laughs> ยังเครียดเรื่องเก่าๆอยู่เลยนะ ความเครียดความคิดมากความกดดันอาจจะเป็นภาวะที่ชาวราศีธนูมีความรู้สึกแบบ เราเจอการเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็เลยเครียดคิดมากกดดันหรือเปล่านะคะ บางทีถ้าเราไปเจอปัญหาความสัมพันธ์เราก็เครียดคิดมากกดดันนะว่าที่เขานิ่งไปที่เขาเงียบไป เขาจะ หายไปเลยไหมเราจะเลิกกันไปเลยไหมแม่อาจจะต้องใส่ดีเทลไปนิดนึงว่าเรื่องนี้มันมีความผิดศีลอยู่ไหมถ้ามีความผิดศีลอยู่อะสงสัยแม่ก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่จริงๆเป็นแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่เนื้อคู่อะ อยู่ดีๆเขาก็ทะเลาะกับเราแล้วเกินเบอร์เรื่องใหญ่ เราก็เครียดเนาะ เราอยากจะรักเขาเราอยากจะเลือกเขาแต่ดูเขาไปจังเลยดูเขาไม่อยู่อ่ะ แสดงว่าเรื่องนี้อาจจะ ไปเริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวดูไพ่ของ5ใบค่ะว่า5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ปัดว่าปัดจับมาหลายราศีนะ แม่ไปสังเกตดูราศีอื่นๆด้วยนะไพ่ของคำว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเริ่มต้นใหม่เนี่ย เท่าที่จำได้ราศีเมษก็ขึ้นราศีตุลก็ขึ้นนะ พอดีว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์พอดี เดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ energy ที่ขึ้นมาในตอนนี้ก็เกี่ยวข้องกับไพ่ที่เป็นประมาณนี้เลยแม่ไปดูเหอะ ราศีอื่นๆก็เป็นไพ่ที่พูดถึงความเครียดความคิดมากความกดดันอันเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ปัดว่าไทม์ไลน์เนี้ย อะไรที่จบกับชาวราศีธนูไปอ่ะ ดูแบบเขาเรียกว่าหมดแต้มละหมดบุญวาสนาต่อกันละหมดกรรมต่อกันละอารมณ์จะเป็นแบบนี้นะ อารมณ์แบบนี้นะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ก็ให้สบายใจนะคะ ไพ่บอกว่าผ่านพ้นน่ะ ดูเป็นกราฟที่ตกแบบศูนย์น่ะแล้วแม่ก็ ขึ้นแต้ม10ไปเลยนะ <laughs> ศูนย์แล้วก็10ไปเลยอย่างที่หวันบอกอะถ้าตกงานก็คือได้งาน แต่ปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง ถ้าเลิกกับแฟนสงสัยได้เจอแฟนใหม่จริงนะจริงอ่ะดูไพ่ดิไพ่เป็นไพ่ของ Temperance จริงด้วยอ่ะดูสิ แล้วได้เจอแฟนใหม่จริงด้วย Temperance แปลว่าอะไรปรับความสมดุลปรับความเข้าใจ energy ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นคู่ไพ่ของ The Sun อ่ะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะเป็นไพ่ของหกคทาค่ะ จะมีคนขอโอกาสในความสัมพันธ์แล้วปัดก็ confirm ด้วยนะไอ้ที่เราคิดว่าเลิกกันแล้วจบไปแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้ด้วยนะเขามีสิทธิ์ที่ก็จะกลับมาได้ด้วย อะไรที่เราดูพลาดไปแล้วอะดูมีความว่าจะได้รับโอกาสนั้นอีกรอบก็ได้ด้วยไพ่ก็จะดูเป็นทรงนี้ค่ะหกคทาตก5เหรียญค่ะ ก็อยู่ที่แม่แล้วล่ะว่าแม่จะหันหน้าหาเขาไหมเห็นไหมผู้ชายกำลังวิ่งไล่ตามผู้หญิงอยู่ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะแล้วก็คิดมากหรือกังวลใจน้อยอกน้อยใจเป็นเราไหมอะเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไหมถ้าเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วถึงเวลาเลิกลากันไปแล้วเขากลับมาใหม่แม่ก็คิดให้ดีๆนะเพราะว่าปัดบอกว่าอะไรอาจจะเจอคนที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกมาคัดกรองมาก็ได้เนาะใช่ไหมนะแต่มีโอกาสกลับมาใช่กลับมาแล้วเป็นยังไงเป็นทรงเดิมอะเขากลับมาให้เราตอนแรกเหมือนมาง้อเราตอนหลังเราไปง้อเขานะ <laughs> ดูทรงเป็นแบบนี้นะเนี่ยเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้เวลานี้นะคะ ชาวราศีธนูในช่วงไทม์ไลน์ 16-31 สิงหาคมค่ะ เป็น energy ของการจบเราเริ่มต้นใหม่ เป็น energy ที่กราฟตกเหลือ0แล้วก็ไปสตาร์ทที่ 10 เลยนะแม่ น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนำพาให้คุณได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอย่างที่ปัดบอกไปค่ะ ถ้าคุณตกงาน ถ้าคุณไม่ไหวจะเคลียร์กับอะไร แล้วคุณอยากหางานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ คุณลองปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ คุณจะได้งานเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็พอคุณจะลาออกจากงานเขาจะดูฉุดๆลังๆคุณเอาไว้ด้วยนะ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจอะแต่ปัดอาจจะแนะนำว่าอะไรที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์นี้มันควรจะเป็นเรื่องที่ตัดสินใจง่าย เรื่องง่าย เริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราได้พลังงานของการถูกสนับสนุนถูก support แล้วก็เหมือนจะผลักดันน่ะให้เราไปสู่อะไรที่มันราบรื่นขึ้นสว่างขึ้นอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็ต้องเป็นเราด้วยว่า เราจะต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาไหม เพราะว่า คือโชคชะตาให้มาแล้ว เราจะรับไหมอยู่ที่เราด้วยนะ อันนี้เรื่องของหน้าที่การงาน ถ้ารอเรื่องของโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสอบได้สอบติดอันนี้ได้แน่นอนนะคะ แล้วโมเมนต์บางทีเหมือนประมาณเหมือนจะพลาดแต่ก็ได้อะไพ่ตอบแบบนี้ได้ด้วยอะก็อยู่ที่เราจะตัดสินใจด้วยว่าจะรับหรือไม่รับนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเหรอ คือปัดว่าไพ่การวันนี้ไพ่ไม่ได้พูดเรื่องปัญหาการเงิน แต่ก็ไม่เหมาะกับการที่ตัวเราเองจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปให้ใครหยิบยืมหรือค้ำประกันไม่แนะนำนะคะ อาจจะส่งผลทำให้เราแบบว่ามาเครียดภายหลังแบบนี้ก็ได้นะ ของเก่าไม่ใช้ของใหม่ก็ยังมายืมอีกนะ <laughs> ดูทรงจะเป็นแบบนี้ได้นะ ยิ่งไพ่พาขึ้นใบแรก เขาจะมองว่าเราเป็นคนใจดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ความรัก energy วันนี้ก็จะมีอยู่2แบบ แบบแรกคือเลิกไปแล้วกลับมาใหม่ ตอนแรกมาง้อเรา ตอนหลังเราต้องไปง้อเขา กับแบบที่2คือว่าก็อยู่ที่เราตัดสินใจอะว่าเราจะไปเลือกใหม่ไหม เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะมีคนใหม่ๆมาให้เราเลือก แต่ว่าเราจะเลือกเขาหรือเปล่า นะเราจะเปิดใจไหม หรือว่าเราจะรอคนเก่าเนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานไพ่ที่เพิ่มเติมมาปัดอาจจะมองว่า ดูจะมีเรื่องเครียดในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะเรื่องเครียดคิดมากเรื่องความรักเรื่องสุขภาพอะแต่ไพ่มันดูมีความแบบเปิดเผยเฉลยขึ้นมาหลายอย่าง ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยรักษาได้หายดีนะคะ ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ไม่มีปัญหาค่ะทุกอย่างผ่านพ้นไปนะคะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การจบลงการเลิกลาลงก็อาจจะทำให้คุณได้เห็นอีกมุมด้านมืดของเขาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ Energy ในตอนนี้ดูไพ่จะอาจจะแนะนำว่า คุณอาจจะเหมาะกับการเริ่มต้นให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกคนถูกต้องตามศีลธรรมเปลี่ยนแปลงตัวเราไปในทางที่ดีขึ้นอย่าไปอยู่ในความเครียดความคิดมากความกังวลใจความทุกข์ กับ กับสิ่งที่เราดูพยายามก็ได้นะพยายามเปลี่ยนพยายาม balance แต่ก็พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ เวลาเขาจะหักเขาก็หักเราเลย อะไรแบบนี้นะมันดูทำให้ตัวเราอยู่ในภาวะแบบ น้อยใจ น้อยใจนะคะ น้อยใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่มีคุณค่าอะไรแบบนี้คือเป็นไทม์ไลน์ที่เรา อาจจะต้องโฟกัสไปสิ่งที่เรารักเราชอบอะ เป็นแบบเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวดู ไพ่คำแนะนำและบทสรุปของชาวราศีธนูค่ะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปนะคะใบแรกเป็นไพ่ของ1ดาบ ถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนะแม่นะไพ่ขึ้นแบบนี้ รู้สึกจะขึ้นอยู่กี่ราศีหลายราศีอยู่นะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนแล้วการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปขึ้นแบบ10เหรียญด้วยแม่ ว้าวมาก ว้าวมากนะตอนแรกก็เครียดอยู่เนาะจะมีงานไหมจะได้เริ่มงานไหมจะมีคนช่วยไหมว้าวเลยนะ6ถ้วยค่ะ6ถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าช่วยเหลืออยู่แล้วนะ เนี่ยคำว่าเปลี่ยนแปลงหรือโอกาส อย่างที่บัตรบอกถ้าคุณลาออกจากงานที่เก่าพอคุณได้งานใหม่ปุ๊บเขาอยากให้คุณอยู่ทันทีเลย นะพอคุณเลิกกับวิ่งไล่ตามคนรักคู่ครองตั้งนานไม่รักไม่ชอบไม่เลือกเราสักทีไม่ปรับไม่เปลี่ยนสักทีพอเราเดินออกมาจากความสัมพันธ์เป็นไง เขามาตามเราเฉยเลยเห็นไหม เอจีไพ่เป็นไพ่ของ6ถ้วยค่ะ6ถ้วย ไพ่ของ2คทาค่ะแล้วก็พลังงานไพ่ค่ะนะเป็นไพ่ของ3เหรียญ อุ้ยไพ่ดีทุกใบอะแม่ ถ้าปัดให้ระวังเหรอระวังอะไรระวังเรื่องเอาเงินไปช่วยเหลือใครกับระวังเรื่องสุขภาพนี่แหละ นะคะมันดูมีความแบบ อาจจะทำให้เรากังวลใจบ้างไงเครียดคิดมากกดดัน ไปต่อหรือพอที2ใบนี้นะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือความรัก ตัดสินใจได้แต่อย่างที่บัตรบอกไปว่าไทม์ไลน์นี้ดูไพ่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอันนี้แปลว่าประสบความสำเร็จอันนี้แปลว่าเงินดี อันนี้แปลว่าได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลืออันนี้10เหรียญค่ะ10เหรียญคือมั่งคั่งร่ำรวยก็อยู่ที่แม่แหละว่าแม่จะตัดสินใจยังไง เลือกเนื้อคู่คู่ครองที่พาเราไปมีความมั่นคงในอนาคตอุปถัมภ์ช่วยเหลือเปเรา เลือกงานที่พาเรามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำเร็จมั่นคงมากยิ่งขึ้น แบบนี้หรือเปล่านะตามไพ่เนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปันโหรา99 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า